ต่อไปเป็นการจบแถวสุดท้ายนะคะเราจะลดลงมาเหลือ จนท้ายที่สุดมันเหลือจำนวนห่วงประมาณ12ห่วงเราก็ดูว่าเรายังถักต่อได้ไหม ลูปไหมมานี่ก่อน ถ้าถักต่อได้แถวนี้จะเป็น K2 ต๊อกอย่างเดียวนะคะ อย่างตัวนี้เรารวบเลย เราก็ถักตรงไหนเป็นนิดเราก็ถักนิดไปตรงไหนที่มันเป็น YO K2 ตรงนี้เราก็ K2 ต๊อกไปเลยไม่ต้อง YO นะคะ ตรงไหนที่เป็นนิดเราก็ถักนิด ถ้าอย่างเป็นลายตัวนี้เราก็ K2 ต๊อกไปเลย มันจะลดห่วงไปได้อีก หมุนกลับมาอีกด้าน ลูปเหมือนเดิม ลูปด้านล่างก่อน ดันไป ดึงออกมา เรามาดูว่าเรายังสามารถถักต่อได้ไหม ดูจากตรงลายตรงนี้ นะคะเราสามารถต๊อกได้ เราก็ต๊อกได้อีก3อัน 1 K2 ต๊อกไปเลยค่ะไม่ต้องวายโย 2 3นะคะ ของพี่จะเหลือประมาณ7ห่วงทีนี้เวลาเราจะจบงานเราก็ตัดตรงนี้ ตัดไหมตรงนี้เผื่อประมาณสัก10นิ้ว แล้วเราก็เอาปลายไหม ใส่เข้าไปในเข็มสอด แล้วเราก็ถ่ายจากหัวเข็ม เวลาถ่ายอย่าถ่ายย้อนนะคะให้ถ่ายนำมาด้านนี้ ถ่ายด้านนี้ก่อน ถ่ายห่วงจากไม้นิดแล้วปลดไม้นิดออก ตรงนี้ วิธีลดแบบนี้นะคะเราไม่ต้องใช้ไม้เซ็ต เราใช้ตัวไม้นิดวงกลมแล้วเราก็ลูปเอาดึงลูปซ้ายลูปขวา นะคะเราอย่าเพิ่งดึงนะคะ อย่าเพิ่งดึงชิด วนอีกรอบหนึ่งเพื่อเพิ่มตรงจุดกลางให้มันหนาขึ้น วนอีกรอบหนึ่ง จัดงานก่อนที่จะดึง ตรงที่มันเป็นนูนขึ้นมาเราก็จัดลงไปข้างล่าง นะคะแล้วเราค่อยดึง ดึงให้ชิด เราก็จะได้ลายที่เราลด ตรงกลางหมุนเป็นเกลียวแบบนี้ นี่นะคะตัวนี้เป็นวิธีการลด โดยที่ลดห่วงก่อนลดห่วง จาก3เหลือ2จาก2เหลือ1นะคะลดลงมาเรื่อยๆแล้วลายมันจะมาชนกันตรงกลางทีนี้เวลาเก็บเศษ เราก็เอาตัวไหมตัวนี้ ย้อนกลับมาข้างใน ด้านในนะคะ แล้วเราก็เอาเข็มสอดวิธีเก็บเศษไหมจะเก็บแบบนี้ทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องทำปุ่มนะคะเก็บ เก็บถักย้อนกลับไปในลาย นะคะย้อนกลับ แล้วตัดให้ชิด เราก็จะได้หมวก เป็นหมวกทรงเลเก้นะคะ ตัวนี้ถ้าเราจะทำปอมเราก็ทำปอมติดด้านบน หมวกใบนี้ยืดหยุ่นได้นะคะ มันขึ้น100 เซน ใส่นุ่มๆ สบายๆ นะคะ ใครต้องการปอมก็ทำปอมๆติดตรงกลางข้างบนนะคะ